สวัสดีครับผม มากินข้าวนำกันครับนี่ เมนูหลากหลาย ไก่ทอด หมูยอ ยำหมูยอ เยาวภาเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวสิติดแฮชแท็กให้เพิ่นอยู่ ซื้อสั่งเพิ่นมา ตำบักหุ่ง ดักแด้ หมูย่าง โอ้ย กินกับน้ำยำเพิ่นก็แซ่บเด้ สมผมแซ่บอยู่ครับ หมูยอเยาวภาเพิ่น อ้ายสั่งได้เด้อ แซ่บอีหลี สุดยอด กินกับอันตำบักหุ่งก็แซ่บ ผักกรอบ พอเนื้อสันคอป่ะ หมูสันคอ ก็น้ำจิ้มมั้งครับ กับแซ่บ น้ำจิ้มหมูยอเนี่ย บ่เน้นข้าว เน้นกับ ดักแด้ ตำบักหุ่ง ดักแด้ใส่กับตำบักหุ่งแซ่บๆ อื้อหือ วันนี้งดข้าว เมื่อไก่ทอดแนวเนี่ย ไก่ทอดต่างประเทศ